ผู้บ่าวฉันหั้นนะ สมัยแต่กี้เนาะ ตอนจีบกันใหม่ๆ ตอนแฟนกันใหม่ๆ ฉันเครียด ฮู้บ่เฮ็ดจั่งใด ฉันเครียด ฉันบ่รับโทรศัพท์ โทรหาฉันเป็นร้อยสาย มาหาฮอดอยู่บ้านจ้า เอ้ย ซื้อดอกไม้ซื้อขนมมาง้อว่าซั่นจ้ะ โทรหาเป็นร้อยสายว่ามันมีคนตาย แต่บ่ได้มีผู้ใดตายดอก บ่ฮับซื่อๆ นี่เครียด เดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดจ้า รู้บ่ เดี๋ยวนี้ฉันโทรหา นี่ฉันเครียดเนี่ย ฉันเครียดนางอยู่ ฉันโทรหาจ้ะ เบิ่ง ฉันสิโทรสู่เบิ่ง นี่ ฉันกำลังโทรหาเด้อ เดี๋ยวนี้ฉันเครียดจ้า เฮ็ดจั่งใดกับฉัน เอา ตัดสายจ้า ลองโทรเบิ่งอีกจักเทื่อเด้อจ้าเด้อ เครียดจ้ะ เครียด ตอนนี้ก็เครียด แฮงเครียด แฮงเครียด สรุปผู้ใดเครียด ฉันเครียด แต่ฉันโทรหามึงก่อน มึงตัดสายจ้า ปาดโธ่ เลเวลมึงอัพเนาะ มึงไปกินยาหมอใดมาเดี๋ยวนี้ คือเก่งแท้ เดี๋ยวมึงเข้าบ้านมา มึง สวัสดีค่ะ เจอกัน